Took the highs with the lows.
O-land Only Thailand
Now I'm living my life.
สวัสดีครับทุกคน มาถึงคลิปส่งท้ายปลายปี 2024 ของช่อง O-land Only Thailand กันแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา O-land มีความตั้งใจที่จะผลิตคอนเทนต์และคลิปวิดีโอดีๆ ที่น่าสนใจ สนุกสนาน มานำเสนอให้กับทุกคนที่ติดตามช่อง O-land Only Thailand มาโดยตลอด ซึ่งอาจจะมีบ้างทั้งโดนใจและไม่โดนใจคุณผู้ชมกันบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม แต่ก็มีบางคลิปนะฮะที่ทำให้โอแลนด์เองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ที่ได้รับความสนใจจากคุณผู้ชมเป็นจำนวนมากทำให้โอแลนด์มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ผู้ชมกันต่อไปนะครับ และขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และในปีหน้าโอแลนด์ก็จะตั้งใจผลิตคลิป และหาคอนเทนต์ใหม่ๆ มานำเสนอคุณผู้ชมที่ติดตามทุกท่าน อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ขอให้ช่วยสนับสนุนช่องของโอแลนด์ต่อไปด้วยนะครับ ขอฝากให้ทุกคนช่วยรับชมคลิปต่างๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง O-land Only Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงคลิปส่งท้ายปลายปีของเรา โดยช่วงเวลานี้เป็นช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาถึง โอแลนด์เลยขอทำคลิปพิเศษนี้ขึ้นมาด้วย ขอพาทุกคนไปชมต้นคริสต์มาสยักษ์สวยๆ ที่โอแลนด์รู้สึกว่าว้าว และงดงามไม่เหมือนใคร ในความรู้สึกของตัวเองนะครับ โอแลนด์เลยจัดมาให้ 5 สถานที่กับ 5 ต้นคริสต์มาสยักษ์ พร้อมแล้วไปชมกันเลย พาไปชมต้นคริสต์มาสต้นแรกกันเลยนะครับ กับต้นคริสต์มาสยักษ์ณห้างซีคอนบางแค กรุงเทพฝั่งธนบุรีนี่เอง ปีนี้เขามาด้วยธีมมหาสมุทรที่ยกความหรรษามาทั้งมหาสมุทร โดยเราจะได้พบกับต้นคริสต์มาสยักษ์สูงถึง 3 ชั้น ซึ่งเป็นต้นคริสต์มาสที่ดูสวยงามแปลกตาไม่เหมือนที่อื่นเลยละครับ โดยที่นี่เขาใช้ลูกบอลสีเงินมิเลเนียน มาเรียงร้อยแทนกิ่งใบของต้นสน แบบต้นคริสต์มาสแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย เปรียบประดุจเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็ง พร้อมมีไฟประดับระยิบระยับ สวยงาม ดึงดูดสายตาเป็นอย่างมากครับ และที่สำคัญเขาโอบล้อมไปด้วยสัตว์น้ำและปะการังน้อยใหญ่ มีทั้งปลาฉลาม ปลาวาฬ ปลาดาว แมงกะพรุน ยกทัพมาให้คุณหนูคุณน้อง ได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน และที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ นั่นคือป้าย Happy New Year 2025 ที่มาในธีมสีฟ้าน้ำทะเลสดใส ดูแล้วดึงดูดสายตามากๆ ใครที่อยู่ย่านฝั่งธน โอแลนด์ว่าไม่ควรพลาดที่จะไปเที่ยวชม และถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ เพราะ 1 ปีมีเพียงแค่ครั้งเดียว ที่นี่ห้างซีคอนบางแค ซึ่งปีนี้เขาจัดเต็มเอาใจคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ โดยเขาจัดแสดงอยู่บริเวณฮอลล์อีเวนต์ชั้น 1 โซนหน้าร้าน KFC นั่นเองครับ เราไปต่อกันที่จุดที่ 2 เลยนะครับสำหรับต้นคริสต์มาสยักษ์ที่ทุกคนรอคอย นั่นคือณบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แยกราชประสงค์ ซึ่งในทุกๆปีเขาก็จะเนรมิตลานหน้าห้าง ให้กลายเป็นโลกแห่งความฝัน แฟนตาซี และจินตนาการ ของเมืองคริสต์มาสที่จะมีธีมแตกต่างกันไปในแต่ละปีครับ และสำหรับในปีนี้งานเปิดไฟต้นคริสต์มาส Central World Light Up Christmas Tree Celebration 2025 มาในธีมต้นคริสต์มาส art toy มาพร้อมกับหมู่บ้าน Merryville 2025 จัดขึ้นณลานสแควร์ AB ด้านหน้าห้าง โดยในปีนี้เขายังคงคอนเซปต์คำว่าที่สุดเอาไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาส art toy ครั้งแรกของโลกที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า 40 เมตร ด้วยราคาสูงถึง 20 ล้านบาท ลายล้อมไปด้วย art toy ที่มีความสูงถึง 4 เมตร กับ 50 คาแรคเตอร์ อาทิ ลาบูบู ชิโมโม เฟปเป้ และวินเซน มารับบทส่งท้ายความสุข หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โดยงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับ ช่วงปีใหม่ใครที่ยังไม่มีแผนไปไหน อยากไปถ่ายภาพเก็บบรรยากาศสวยๆ ต้องรีบจัดแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นจะน่าเสียดายมากๆครับ 1 ปีมีเพียงแค่ครั้งเดียว และครั้งเดียวที่สมการรอคอยมากๆ ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ครับ ไปกันต่อเลยนะครับทุกคน โอแลนขอพาทุกคนบินลัดฟ้าพาแอวเหนือมาถึงเชียงใหม่กันเลยครับ พามาดูต้นคริสต์มาสยักษ์ของที่เชียงใหม่ ว่ามีที่ไหนเขาจัดว่าเด็ดกันบ้าง ไปดูต้นที่ 3 กันเลยนะครับ ณ ห้าง Central Festival เชียงใหม่ ถือเป็นคริสต์มาสแรกของเชียงใหม่กันเลยนะครับ กับต้นคริสต์มาสในคอนเซปต์ล้านนา Arts of Happiness ดินแดนล้านนากับศิลป์สล่าแห่งความสุข ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง ศูนย์การค้า Central Festival เชียงใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งต้นคริสต์มาสในปีนี้มีความสูงกว่า 15 เมตร ประดับประดาตกแต่งต้นคริสต์มาสเมืองเหนือ สร้างสรรค์ ร่มเชียงใหม่ งานหัตถกรรมภูมิปัญญาของชาวเชียงใหม่กว่า 500 คัน มาพร้อมด้วยการตกแต่งด้วยตาแหลว งานถักร้อยทอสานเส้นไผ่ ด้วยฝีมือเชิงชั้นศิลป์ อัตลักษณ์แห่งล้านนา ด้วยฝีมือประณีตและความอุตสาหะของชาวบ้าน ในการรังสรรค์ต้นคริสต์มาสล้านนา of Happiness เสมือนความสุขที่สร้างขึ้น และส่งมอบให้แก่กันตอนรับเทศกาลปีใหม่ งานเปิดไฟต้นคริสต์มาส Light Up Christmas Tree Celebration 2025 การเฉลิมฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสกลางศูนย์การค้า Central Festival เชียงใหม่ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ปีใหม่นี้ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าพลาดมาถ่ายรูปสวยๆ เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ ไปต่อกันกับต้นคริสต์มาสยักษ์ต้นที่ 4 กันเลย ณ บริเวณลานกิจกรรมชั้น 1 โซนแกรนด์ฮอลล์หน้าทางเข้าโรบินสัน เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต โดยปีนี้เขามาในคอนเซปต์ The World Great Celebration 2025 เราจะได้เห็นต้นคริสต์มาสยักษ์ ประดับตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับ และเหล่ากล่องของขวัญสวยงาม สีสันสดใส นอกจากนั้นตลอดทั้งเดือนธันวาคม เขายังมีกิจกรรมอีเวนต์มากมาย ให้ลูกค้าของศูนย์การค้าได้ร่วมสนุกและช้อปปิ้งกันอย่างเต็มที่ครับ ไปปิดท้ายกันกับต้นคริสต์มาสยักษ์ต้นที่ 5 กันเลยนะครับทุกคน ณ ศูนย์การค้าชื่อดังในย่านนิมมานเชียงใหม่ นั่นคือห้างเมย่าไลฟ์สโตร์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อห้างเมย่าเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คใจกลางเมืองอีกแห่งหนึ่ง ที่ลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาใช้บริการกันอย่างคับคั่ง ซึ่งในปีนี้เขาได้จัดต้นคริสต์มาสยักษ์ประดับตกแต่งไฟสวยสุดตระการตา สูงกว่า 15 เมตร พร้อมจุดถ่ายรูปสุดเก๋ จัดขึ้นณบริเวณลานหน้าห้างชั้นหนึ่งมาในธีมคริสต์มาส Light Up Celebration 2025 โดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2568 เพื่อนๆ คนไหนไม่อยากพลาดมาชมต้นคริสต์มาสสวยๆ จุดถ่ายรูปเก๋ๆ ต้องห้ามพลาดแล้วนะครับ ไม่งั้นต้องรออีกทีปีหน้าเลยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปส่งท้ายปลายปีกันแล้วนะครับ โอแลนขออวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามชมช่อง O-land Only Thailand ทุกท่าน ที่ได้เข้ามาชมคลิปของช่องเรา ขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ในปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ เรื่องที่มีแต่ความสุขสมหวัง คิดทำอะไรในปีหน้า ขอให้จงประสบความสำเร็จทุกประการ และขอให้ทุกท่าน เอ็นดู และเมตตาให้การสนับสนุนติดตามช่องของ O-land Only Thailand แบบนี้ไปนานๆนะครับ ก่อนจากกันไปโอแลนฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องโอแลนด้วยนะครับ และพบกันใหม่ปีหน้ากับคอนเทนต์ดีๆ ที่เตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกท่านครับ พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ